นี่เหมือนมันบ่ได้เปิดเน็ต
เดี๋ยวนึงค่ะเติมปากก่อนเพื่อความปัง
กี่นะเท่าไหร่นะ
เฮ้ยมันเพิ่นจะนำเรียนให้มึงอ่ะอ้วน
อีกเลย
เรียนที่แบบเพิ่นไปเก็บตาละพึกมา
เอาไหม
เอาหมดเลยถ้าเป็นเงิน
อีกาอีกระเทยทำไมเวลาอีกระเทย
เอออีกอบ มึงต้องมาซื้อโสมกูไปไว้
มันไม่หนักหลัง
เตรียมฝึกนะถ้าไม่งั้นน่ะมันจะไม่กันแดดนะไม่งั้นมันจะดำนะเนี่ยเดี๋ยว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 มึงเจอ เอาหมดจ้าว่าเป็นเงิน เราหาเงินจ้าเงินแบงค์เหรียญ
แล้วมึงก็ให้กูไปแหลก
อืมให้เยอะไปแลกให้ที่เซเว่น
ถ้ามึงบ่มากกูบ่ได้ใส่ได้เงินเหรียญ
เอามึงเจ๊คุยลีบอกบอกอันนี้ นี่กูบอกว่าเซตนี้เนี่ยคุ้มคุ้มจุกจุกๆแบบจุกจุก ห้าร้อยแปดสิบ โอ้คมสัน เอ้ยแบบถ้าผู้สาวมาห้องอุ้ยป๊าดพี่คมสันใจโสมบอกเผาป้า ปังไม่ไหวจริง เนี่ยกินอดโจจูอีกโอ้โหแบบธรรมดาแล้วแบบรักดูแลตนเองที่ดีว่าไอ้คมสัน
โอ้ย
ถ้ากูเป็นผู้สาวมึงกูจะคิดแหละเออกูต้องมองอะไรกูเขามาไอ้เหี้ยไปเห็นสบู่แบบสบู่รักด้วยแบบ
โอ้ โอ้
มันเป็นแบบแป๊ะแปะอะ
สบู่เหลือเหลือจากโรงแรมมันนะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยสึก
มันอยู่อีกของหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มึงต้อง up level ตัวเองมึงระดับจ่านะนี่มึงเป็นจ่านะเนี่ย
กูเป็นจ่าแล้ววะไม่รู้สึกว่ากูเป็นจ่าเลย
เออมึงเป็นจ่าแล้วเนี่ย โอ้โหไม่ได้ไม่ได้มึงต้อง
กรรมกรคนหนึ่งนี่แหละ
อย่างน้อยเนี่ยมึงต้องมีอาหารเสริมตัวเองบ้างให้มันดูดี
เอาอีกแล้ว เหรียญมันสิบ่พอ
เนี่ย
สำนั่นเลย ถ้าใช้ไม่ดีกูเอาไปดึกบ้านมึงเลยนะ
แต่เดี๋ยวนี้เสียงตุ่มเลยว่าทำไป
ถ้ามันใช้ไม่ดีนะ มึงเหยียบปากเยอะเลย
เอาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
จริงจริง
กูเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
เหยียบปากมาเลยใช้ดีใช้ดีกูอยากจะหูฝุ่นแม่งเขาขึ้นเลยดูดูดีว่ะเอามาเอามาหนึ่งฟรีสิว่ากูย่านกูย่านถามหากูดอกว่าแม่นยังดอก หวังดีเฮีย
อัศจรรย์มึงนี่สอง
สุดยอด
สี่
กำลังจอ
หก
เกี่ยวกินแล้วมั้งอะ
แปดสิบ เออเฮ้ยเหลือกูกินน้ำเนี่ย
โอ
เอ้ยมึงเทรวม้หรือเปล่าเนี่ย
ย โอ้ เฮ้ยมีเซเว่นอยู่ไกลปะไหนปะ
ไกลแล้วเนาะสิบกิโลหมดแล้ว
โอ้ยเหี้ยเอ้ยสื่อมาสมีหยอดตาไกลโว้กูถามแน่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
อย่าเสียงดังอย่าเสียง
ไม่ไหวจริง
เสียงดังยังก็ถามว่าได้ยินดอกได้ไปยินยังไม่ได้ยินเลยถามดิกลัวอย่าง เฮียนอนไม่ได้ก็ไปนอนข้างล่างไป
มึงซอยกูใหญ่แค่นั้นเลย มาซอยกูขนของแล้วนะ
เอายี่โฆษณาทำที่อะไร
กูหลุดจากหกหล่ออยู่กูต้องยาน
ไอ้เหี้ย
ถือพันเตรียมกันไปเลย การคนของ
โฆษณาครีมดิเนี่ยจะจ่ายเงินแล้วนะ ดีหม่องไหนเอามันดีไงเอามันดีไง
เห็นบอไม่คิดดูกูท่าแค่นี้กูกับปังไม่ไหวแล้วเพราะว่าภูมิ
มึงเอามาจากไหนมึงรับมาจากไหนมึงเป็นแม่ทีมอ่ะ
อ้าวกูก็รับมาจากแม่ทีมกูอีกครั้งหนึ่ง
รับมาจากแม่โปแม่
บอวิน
ใช่
สายบอวินเหรอ
เปงรับมาจากแม่โป
แม่โปบอวินกูเป็นแม่เป่งโปงสเก็ต
แม่เป้งโปงสเก็ตอ๋อมึงสายโปงสเก็ต
แมน ใช่สายโปงสเก็ตทักหาได้เลยจ้ากิ้งเดียวเท่านั้น
ซื้ออย่างขี้มันซื้ออย่างขี้
โปงสะเก็ตสัตหีบ
โสมมะพร้าวจ้ะ
สูมมะพร้าวให้เจ้าข้าวนะ
อ๋อมันก็มีส่วนผสมจากมะพร้าวนี่ไงมึงเห็นไหมเนี่ย
เอ้า
นี่กอบบอก
มะพร้าว
ใครวะ พี่แม่ ฮัลโหลแม่ ยังไม่กลับเลยแม่
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อย
<laughs> นี่น้ำบกคมสันอยู่น้ำบกคมสันเอาขี้มาหลอกขายมันอยู่นี่บอกนี่มันนับเหรียญให้อยู่นี่
สิบยี่สิบ
เยี่ยมโสมขาว
มึงนี่อัศจรรย์นะมึงนี่ กูต้องไปจ่ายค่าน้ำยาแอร์อีกนั่นเนี่ย
แม่พูดอะ เอา มันสองร้อยเก้าสิบจ้ะแม่ จ้ะ
ต้นทุนห้าสิบบาทเอง
บอไอครีมท่าหนาเหรอ
เออ
อ๋อครีมท่าหนานะชุดละสามร้อย มีเสากับกลางกลางคืน รับรองเลยว่าขาวขาวอีหลี เขาใส่อยู่เออแต่ว่าแต่เขาบ่ได้ขายตัวนั้นดอกถ้าแม่นสิใส่อีหลีนะก็คือไปเอาต่อจากน้องไง น้องเขามีทีมขาย เออแต่ว่าใส่ดีใส่ดีอีหลีแต่ว่าออกแดดน่ะคือออกแดดมันก็จะแบบ
อัศจรรย์
เนี่ยต้องเอากันแดดนู่นไปใส่
มันสิออกยากอะแต่แต่หนูมีกันแดดนะแม่ สองร้อยเก้าสิบกันแดดแบบ กันแดดเหมือนเฮาเฮาเฮากำจ่องไว้ได้แหละ
เอส พี เอฟห้าสิบบวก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 
กันแดดพอกันแดดบวกรองพื้นเกลี่ยง่าย
กันแดดด้วย
ไม่เหนอะหนะ
ไม่ต้องกระจ้องเลย
เออแม่ก็ขายให้แม่ก็ขายให้เขาในตี้ ขายครีมต่อ มี เออนั่นแหละครีมแก้ฝ้านั่นแหละครีมแก้ฝ้ามีมี มีจ้ะแม่มี
แม่แม่จริงๆใช่ไหมที่พูดเนี่ย
อืมนี่แม่
ตัวแม่บ่เนี่ย
บ่ได้ตัว ชุดละสามร้อยบอกบอกแกเลยแต่ว่าเงินสดนะเพราะว่าขาหนอกเขาบ่ปล่อยเส้นไง
อัศจรรย์
สามร้อยเงินสดจ้า เออ รับรองเลยชุดเดียวเห็นผลเรื่องสิวนี่บ่มีขึ้นแต่ฝ้านี่มันสิจางลงภายในชุดเดียวเลยอีหลี จริงพูดจริงไม่จกตา แมนอันนี้คือโปรโมทให้เขาได้นี่ฮะมีไปเอาเดี๋ยวนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้อยู่อยู่ห้องก็มีชุดหนึ่งตอนเนี้ยแมนคนมันขายหลายแล้วไงตัวเนี้ยแต่ว่ามันใส่ดีของบ่เคยของบ่เคยพอเลยนะแม่มันใส่ดีอีหลี
เอาขายให้กูใส่บดีเลยนี่
ใส่ดีแห้งอ่ะตัวเนี้ยคือแต่แต่เขาหูอยู่แล้วว่าครีมมันแรงแม่นบ่ล่ะเราก็ต้องทำใจว่าเออออกแดดออกหยังมันก็จะลำบากแหน่แต่เราก็บ่ได้ไปรับจ้างรับบายดอกเว้ยแถวนี้แม่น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 หนาหนาเนื้อมันจะเขียวเขียวบางบางครั้งลูกค้าซื้อไปเขาก็โทรมาถามเด้ว่าอุ้ยทาไปแล้วหน้าเขียวเนี่ยพี่เป็นอะไรหรือเปล่าแบบมือก็เขียวหน้าก็เขียวเด้แต่จริงๆแล้วนะมันดีมันดีอีหลีแต่แต่มันสิแบบผสมสีหลายอะกลางวันกับกลางคืนสองกระปุกเซตละเซตละสามร้อยจ้าส่งฟรีปลายทาง
ก็หลังออกไง ต้องพี่เก็บเงินไปทางไป
นะมึงทำเก็บเงินปลายทางเออ
อันนี้ก็มาเก็บเงินไปทาง
แมน กระปุกละร้อยห้าสิบกระปุกหนึ่งอ่ะใส่ได้บ่ถึงเดือนเลยนะแม่มันหน่อยเด้เดือนหนึ่งน่ะหมู่เขาใส่
ขนาด ห้ากรัม
ไอ เอิญมันก็ใส่แน่หลิวก็ใส่แน่หลิวก็ใส่ฝนก็ใส่น่ะเดือนหนึ่งฝนใส่สามชุดเลยเด้หกไอชุดละสามร้อยอ่ะเกือบพันอ่ะตกเกือบพันอ่ะเออสองใส่น้ำกันแหมแต่มันใส่ดีมันคุมสิวคุมสิวหนาก็ใสขึ้นเห็นผลน่ะหูว่ามันใส่ดีแต่ว่าเจ้าของอ่ะบ่ได้ขายเด้
ขนาดประมาณสิบกรัม ห้าร้อยกรัมเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แม่ก็ลองถามแล้วไหม
เก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้า
จ้าจ้าจ้า เขามากันเหรอบ่
สิบหก เอาเหรียญสิบไว้
เอาเหรียญสิบไปให้เหรียญบาท
ได้จักบาทละ
ในร้อยห้าสิบบาท
เอ้าอืมเอิญก็มามาก็แวะไปหับพ่อใหญ่น่ะบ่ได้มาพ่อใหญ่บ่มาเออสามอืม
เอาครีมมาเด้อ
โอ้ยกูบ่เอาเงินเหรียญกูเอาเหรียญบักห่านี่โอนให้กูเลยอุ้ย
กูนับแล้วกูนั่งนับบักโดนกูโอนแป๊บเดียว
บ่เออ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 นับไปซื้อเหล้าอยู่เซเว่นห่ามึง
เอาครีมมา
เอาเอาเดี๋ยว
บักข้าวอ่ะ
เดี๋ยวกูแกะเดี๋ยวกูแกะเลยกูเคยมีนะลูกค้าไม่ซื้อเรามาคืนกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องแกะเลยอีพ่องเห็นบ่ซื้อไปแล้วบ่ใส่แม่งเอามาขายต่อกูขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวกด
โฆษณาดิ โอ้มึงเนี่ยสจันนะมึงนี่
หัวหมอน้ำกู อย่ามาหัวหมอน้ำกูบอกเลยเอาแกะให้มันก่อน
นี่เออใส่แค่เมื่อกี้เถื่อเดียวแบบปกติร้อยห้าสิบบาท
เออกูซื้อต่อนี่
แบบจุกจุกแบบจุกจุก
ไม่กูซื้อต่อเอิญ
ไม่กูแก่แล้วมึงอย่าเหอะอย่า
เฮ้ยมึงเอาเอาตัวที่ใส่แล้วให้เพิ่นเพิ่นซื้อร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวไม่ กูกูซื้อเต็มราคา
บอ บ้าหรือเปล่าบอเอาอุ้ยโอนให้กูท้อหรือโตนกูเถอะเงินขายครีมกูไม่ใช้กูจะไปใช้สิ้นเดือนเดือนหน้ากูไม่เอาเงินเหรียญกูลืมบอก
เอา
แล้วกูส่งบัญชีให้
ไอ้เหี้ยกูนั่งนับบอกโดน กูใส่หมองฟังล่ำมึงเดียว
เนี่ย
มะพร้าวนะมันมีมันมันมันทำให้ผิวแบบพวกแกะคงแกะขั้นในแล้วก็ทำให้
ใช่ เรื่องกูบอกเรื่องจริงนะเนี่ย
แล้วก็ทำให้ผิวหนังชุ่มชื่น
บอบอบอ
เออเอาไป
บอบอบอ
อันนี้เอิญบอกอีหลีได้นี่สรรพคุณของมะพร้าวอ่ะเป็นอย่างมันคือซื้อโสมมะพร้าวโสมทำให้ผิวขาวมะพร้าว
ไม่ว่าอี
บอกเอาไปก่อนนี่
ทำให้ผิวชุ่มชื่น
บอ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  บังนี่กูก็ใส่เงินครีมไว้ เอาใส่ว่าอีมันแต่งรูปเบอร์บัญชีกูวะ
อัศจรรย์นะมึงเฮ้ยไม่ใช่ปลูกนี้
อ๋อเปลี่ยนก่อน
ปลูกนี้ เฮ้ย
ซื้อแบบเบิ่งราคาเอิญซื้อราคาเต็มอันต้องเอาอันใส่เนี่ยไป
สองร้อยเก้าสิบนะมึงอย่านะอย่ามาตุกติกกับกูนะ
เป็นสองมือสองไหม
อย่านะอืม อย่ามาตุกติกกับกูนะแกะของกูแล้วมึงอย่า
เดี๋ยวกูดูนี่กัน
มึงลองใส่ดูดิ